สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สสส.ได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย พัฒนานักสังคมสงเคราะห์จิตอาสา ให้คำปรึกษาผ่านแอปพลิเคชัน เสริมความมั่นใจผู้เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ แพทย์หญิงขจีรัตน์ปรักเอโก ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพสสส.ได้กล่าวว่า โครงการเสริมพลังภาคีสสส.เป็นความร่วมมือระหว่างคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สภาวิชาชีพสังคมสงเคราะห์ สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.และคลินิกเทเลเมดิซีนมีจุดมุ่งหมายเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ตรวจไม่พบเชื้อแล้ว และเข้าสู่ระยะฟื้นฟูที่บ้านอีก สิบสี่ วัน โดยได้กำลังหลักจากนักสังคมสงเคราะห์ทั่วประเทศค่ะ ที่สมัครเข้ามาเป็นจิตอาสาพูดคุยกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือผู้ปลอดเชื้อผ่านระบบเทเลเมดิซีนหรือระบบการแพทย์ทางไกลค่ะ ในแอปพลิเคชัน Clicknic นะคะ ที่ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นำมาใช้คัดกรองผู้ป่วย ต่อเนื่องไปจนถึงการดูแลทางสังคมและจิตใจ หลังจากหายติดเชื้อแล้วค่ะ ทางด้านศาสตราจารย์ระพีพันธ์คำหอม คณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้กล่าวว่า ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นหลังจากโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เปิดรับรักษาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยนักสังคมสงเคราะห์จิตอาสา มีหน้าที่เสริมพลัง สร้างความภาคภูมิใจในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น เพราะผู้ที่หายแล้ว มักมีความเครียด นับถือตัวเองน้อยลง นอกจากนี้จะต้องให้ความรู้ในครอบครัวต่อการดูแลตัวเองไม่ให้กลับมาติดเชื้อซ้ำอีก คอยแนะนำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในช่วงกักตัวค่ะ ไม่หมกมุ่นกับการรับข่าวสารทางมือถือมากเกินไป ตลอดจนให้ความรู้แก่ครอบครัวชุมชน คนรอบข้าง ซึ่งคนเหล่านี้มีผลต่อจิตใจของผู้ป่วยมากที่สุดค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ก็มีผู้เข้าสู่ระยะฟื้นฟูที่บ้านประมาณ สี่สิบ ราย บางรายมีความกังวลสูงกลัวคนอื่นรู้ว่าเคยติดเชื้อและจะไม่ถูกยอมรับ แต่นักสังคมสงเคราะห์จิตอาสาจะให้คำปรึกษาเสริมกำลังใจอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะผู้ที่อยู่คนเดียว เสี่ยงต่อการควบคุมความคิด รวมทั้งการแนะนำบริการทางสังคมของหน่วยงานต่างๆ การดูแลระยะฟื้นฟูทางสังคม มีความสำคัญที่จะลดปัญหาสังคมที่จะตามมาหลังการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ